ปัญหาโลกแตกมีสองข้อนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมตอบสองข้อเลยแล้วกันเนาะ เนื่องจากว่ามีคนถามมาอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือว่า ปั่น ไอ ดี ตอนแรกเนี่ยควรเอาตัวไหนลงก่อนเล่นดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าซับมันไม่ขึ้นหรือว่าขึ้นยากนะครับ อันดับต่อมาก็คือว่าเช่นสมมุติว่ามี อี เอ็กซ์ สองตัวหรือว่าตัวละครสองตัวที่เราจะต้องเลือกหรือ สามสี่ ตัวก็ได้ ปั่นตัวไหนก่อนดี อันนี้เรียกว่าปัญหาโลกแตกเหมือนกัน โดยบอกก่อนนะครับว่าคำตอบในคลิปนี้คือมีคนถามผมนะครับ เม้นถามผม ดังนั้นผมเลยจะตอบจากมุมผมแค่นั้นนะครับ ส่วนการปั่นเนี่ย ไอ ดี ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน สูตรของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วย ดังนั้นอยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกละกันนะครับว่าเอาสูตรไหน แต่สำหรับผมคำตอบของผมคือผมคิดว่าสูตรนี้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวขอจากข้อนี้ก่อนนะครับ มีตัวละครเนี่ยปั่นตัวไหนก่อนดี อันนี้เรียกว่าปัญหาโลกแตกนะครับ อันนี้ผมตอบจากมุมผมแล้วนะ สำหรับผมเนี่ยผมจะปั่นตัวละครที่เป็นซับได้ก่อนนะครับ อันนี้คือตัวผมเองนะ ตัวผมเองเท่านั้นนะครับผม ผมจะเอาอย่างเงี้ยก่อนเสมอนะครับ ตัวไหนเป็นซับผมจะเอาตัวนั้นเวลร้อย หลังจากร้อยเสร็จปั๊บก็จะไปปั่นตัวอื่นต่อยกตัวอย่างเช่น อันเนี้ยนี่กะได้แน่นอนละ หรือเป็นตัวเอ่อโซโล อ่ะโซโลเนี่ยก็ได้ ลูฟี่นี่ก็ได้นะครับ เออเดี๋ยวขอชี้ชี้เป้าก่อน ตัวตัวไหนได้นะครับ จะได้ไม่งงเนาะ นิกะนะครับ ไคโดโลครับ เอ่อ เดี๋ยวนะข้ามยาวเลย ข้ามยาวเลย อ่ะคิดรอ โอเค ลูฟี่ แล้วก็โซโล มีแค่ไม่กี่ตัวนะครับ อันนี้พูดว่าเป็น อี เอ็กซ์ นะครับ เพราะคำถามส่วนใหญ่เป็นที่ อี เอ็กซ์ เนาะ แล้วทีเนี้ย อ้าว แล้วถ้าตัวอื่นที่เราแบบไม่ได้เป็นซับอ่ะ ควรเอาเท่าไหร่ดี เวลยังไงดี เพราะอย่างตอนนี้ก็มีคนถามว่า อ่ะ เช่น โรเจอร์วิ่งอ่ะ เอาเวลร้อยเลยดีไหม คำตอบของผมก็ยัง ผมยังตอบว่า ถ้าคุณเปิดตั้งแต่วันแรก เอาเลย วันแรกร้อยเลยได้ แต่ถ้าสำหรับบางคนแบบเช่น เนี่ย เนี่ย อี เอ็กซ์ ใหม่มันจะมาอยู่แล้วครับ แล้วแบบเอาเวลร้อยดีไหม ถ้าถามผมเนี่ย แปดสิบ พอ เหตุผลเพราะว่ามันใกล้จะเจ็ด มัน มันใกล้จะ ห้าจุดห้า ปีแล้วครับ เดือนเจ็ด เดือนแปด เนี่ย ทีเนี้ยเราเลยไม่รู้ว่าไอ้โรเจอร์อ่ะมันจะเล่นได้ดี จนถึงตอนนั้นหรือเปล่า โอเคไหม สมมุติว่าถ้าหากตัวสุดท้ายตัวที่หกมาละ เฮ้ยโรเจอร์แม่งยังดีอยู่เลยว่ะ ค่อยไปยัดอีกทีตอนนั้นก็ได้ ส่วนตอนนี้เก็บเศษไว้ก่อน เช่นมีเท่าไหร่เก็บไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้นะครับว่าตัวหลังจากนี้จะมีตัวไหนที่แบบ แบบ โอ้โห แบบมาปุ๊บแม่ง meta เหมือนโรเจอร์แต่เป็นสายหมัดสมมตินะ เป็น หรือว่าอาจ อาจจะเป็นโล่ก็ได้ เช่น อาจจะเป็นโล่แบบพ่อ แต่เก่งแบบโหแม่งรับมือได้ทุกตัวในเกมอะไรเงี้ย เหมือนพ่อมาใหม่ๆอ่ะ เออ นั่นแหละ มันเป็นหลักการเดียวกัน หรืออีกหนึ่งทีนะครับ เช่น สมมติ ห้าจุดห้า ปีเนี่ย ตัวที่ห้ามันมาเดือนเจ็ดเนาะ ตัวสุดท้ายมาเดือนแปด อ่ะ ยกตัวอย่างเอาแบบปีที่แล้วเลย ตัวแรกก็คือ อันนี้ตัวที่ห้านะ คิดรอ ตัวที่หกก็คือนิกะ ทีเนี้ยไอตอนที่คิดรอมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็อยากแนะนำว่าเอาให้เวลแปดสิบก่อนยกเว้นว่าเพื่อนๆมีเศษพอในการยัดเวลร้อยสองตัวก็อัดเลยอย่างผมเนี่ยตอนนั้นที่ผมยังเติมอยู่ผมสามารถอัดได้ทีเดียวพร้อมกันเลยดังนั้นเนี่ยหลังจากเปิดมาเลยได้ทีเดียวก็เลยยัดเลยแต่สมมุติถ้าหากให้เลือกผมจะเอาคิดรอแค่แปดสิบก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าไอตัวสุดท้ายอ่ะมันจะ meta ขนาดไหนเนื่องจากว่าถ้าเอาคิดรอไปเจอนิกะตรงๆในตอนที่มาใหม่ สู้ยากมากนะครับชัดเจนนะครับและนิกะแม่งแบบโอ้โหเจอทุกเกมอ่ะเรียกเรียกงี้ดีกว่าแบบยังไงแม่งก็เจออ่ะแล้วเป็น อี เอ็กซ์ อ่ะยัดไปเถอะแต่ถามว่าถ้ายัดคิดรอก่อนเวลร้อยก็ไม่เสียหายอีกเพราะว่าตัวนี้มันเป็น sup ได้แต่ยกตัวอย่างใหม่อันนี้ยกตัวอย่างใหม่แล้วนะสมมุติว่าถ้าหากเป็นโรเจอร์กับพ่อ อย่างสองตัวละครเนี้ย ผมอยากแนะนำว่าให้เป็นแปดสิบก่อนเท่านั้นเลยเหตุผลง่ายๆมากเพราะว่ามันเป็น sup ไม่ได้ไงพอเป็น sup ไม่ได้อย่างเช่นอย่างโรเจอร์ตัวนี้ก็ได้ พอ patch ที่เล่นไม่ได้ ก็เน่าเลยนะเป็น sup ก็ไม่ได้หรือ ก็เหมือนกันหรือตัวเนี้ย ก็เหมือนกันแทบจะทุกตัวเลยครับมันไม่ได้เออผมเลือกอีกตัวหนึ่งแชงฟ้าไอ้แชงน้ำเงินได้ด้วยนะครับเป็น sup ได้ด้วยนะอ่ะถือว่าชี้เป้าเป็นประมาณนี้ดังนั้นคำตอบสูตรของผมก็คือผมจะอัดตัวที่เป็น sup ได้ก่อนเสมอตัวที่เป็น sup ไม่ได้เวลแปดสิบเท่านั้นดังนั้น ไอ ดี เก่าของผมเนี่ยเช่นอาจจะเป็นอาคาอินุแปดสิบไอเนี่ยแปดสิบโดดดำเปิดแต่ไม่ปั่นนะครับหรือว่าโอเด้งกับแปดสิบคือส่วนใหญ่จะหยุดที่แปดสิบ ขนาด S ยามาโตะยังแปดสิบเลยครับยัดแค่แปดสิบที่เหลือวิ่งเอาแล้วพอโรเจอร์มาก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นวิ่งเป็นคิดรอวิ่งแทนละอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็น sup ไม่ได้เล่นก็อาจจะไม่ได้แบบเพื่อวังขนาดนั้นเล่นโรเจอร์ดีกว่าอ่าหวังว่าคำตอบนี้น่าจะได้กันไปนะครับคือหนึ่งเอาตัว sup มาก่อนสองถ้าตัวเป็น sup ไม่ได้หรือเป็น sup ได้ก็ตามยัดแปดสิบก่อนจนกว่าตัวสุดท้ายมันจะปรากฏว่าเออยัดตัวไหนดีค่อยไปตัดสินใจอีกหนึ่งทีมันอยู่ที่เพื่อนๆด้วยนะว่าถนัดตัวไหนยังไงแนวไหนอีกทีด้วยนะอย่าตามผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยว่า ไอ ดี ใหม่ควรปั่นยังไงดีเดี๋ยวผมขอแยกก่อนนะครับว่าตัวละครเนี่ยมันมีเอ่อสองดาวสามดาว นะครับดังนั้นเนี่ยที่ผมอยากแนะนำเลยนะ เอ่อเราจะเล่นในส่วนของตัวสามดาว คือไอ้สองดาวเนี่ยเราจะได้ในส่วนของเศษอยู่แล้วตอนลงตอนมีกล่องอะนะมันได้อยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องซีเรียสสองดาวมันได้อยู่แล้วและอัพสองดาวไปเลยครับอัพให้ boost สามได้แค่ไหนแค่นั้นแต่ว่าถ้ามันจะเต็มเลยเนี่ย level rank ตรงนี้ของคุณต้องห้าสิบ ชัดตรงนี้กันนะเลเวลต้องห้าสิบนะครับอันดับต่อมาเราจะไปย้ำตัวสามดาวก็เช่นอ่ะเนี่ยเนี่ยสามดาวพวกเนี้ย ยัดซะเอาให้เรียบเพราะอะไรทำไมก่อนนะครับสาระสายฟรีผมคุยว่าสายฟรีนะครับภายในไม่เกินระยะเวลาหนึ่งปีหรือเรียกง่ายๆทุกๆสี่เดือนเพื่อนๆจะได้ sup อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบย้ำฟังใหม่ดีๆนะทุกๆสี่เดือนจะได้หนึ่งสีดังนั้นเลือกสีที่เราเล่นก่อนเช่น สมมุติว่า ตอนนี้มันเป็นโรเจอร์ ปัญหาคือสีดำมันยังไม่มีใช่ไหมทีนี้เพื่อนๆก็ต้องเลือกแล้วเช่นสมมุติว่าใน ไอ ดี มีนิกะละกันสมมตินะ หรือคิดรอก็ได้เราเล่นตามสีเราอะเช่นถ้าเรามีนิกะอ่ะอัพเขียวก่อนเลย อ่าพอเขียวเสร็จปั๊บคุณค่อยไปอัพสีอื่นต่อโดยเราจะอัพจากสีที่เราเล่นก่อนเป็นหลักเท่านั้นเลยย้ำนะนะภายในสี่เดือนสายฟรีนะครับหมายความว่าทุกๆหนึ่งปีหนึ่งปีผ่านไปอ่ะฟรีเลยนะซับของคุณสามสีอ่ะแดงเขียวน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบทั้งหมดหมายความว่าหลังจากนั้นสีอะไรมาเพื่อนๆจะเล่นได้แต่ใช่แท็กจะเน่าหลังจากสองกับสามดาวเสร็จที่เหลือเนี่ยเราค่อยไปยัดตัวสี่ดาวต่อนะครับสี่ดาวนะไม่ใช่ legend นะครับสี่ดาวก็พวกเนี้ยยัดไปเลยแลกทุกวันเอาให้มันได้หรือว่าลูฟี่ร่างเก่าก็ได้หรือว่าจะเป็นเอ่อฟี่วาโนะเห็นปะฟี่สองปีอะไรเงี้ยคือขอเน้นเน้นที่ลูฟี่ครับเป็นหลักก่อนนั่นแหะคือตัวสี่ดาวนะครับพอสี่ดาวเสร็จปั๊บที่เหลือมันเป็นการแยกแล้วว่า เอ่อเพื่อนๆจะเติมไหมเติมก็คือว่าเติมเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าจะได้แลกตัว legend ได้ด้วย ระหว่างที่เล่นอ่ะอ่างงไหมเช่นเราอาจจะเล่นสีเขียวอยู่ใช่ไหมก็ยัดแต่อะไรก็ได้ที่มันเป็นอ่าเช่นซาซากิอย่างเงี้ยไอที่เป็นเอ่อกลุ่มร้อยอสูรน่ะซาซากิอ่ะไอตัวแรกอ่ะอ่าอันนั้นก็ได้คือเน้นเน้นตัวสีดาวอ่ะเรียกกันง่ายๆเน้นตัวสีดาวอัพทุกวันตัวที่เป็น sup อ่ะเอามาก่อนหลังสี่ดาวเสร็จอ่ะก็ไปสีแดงแดงเสร็จก็ไปน้ำเงินเห็นไหมหรือว่าเน้นฟี่อ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันหวังว่าน่าจะได้คำตอบกันไปสำหรับสองคำถามนะครับผม